ค่ะปตท.เปิดตัว PTT Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้องเดินวิ่งสะสมระยะทางนะคะโดย 12 พฤษภาคมค่ะคุณอรรถพลเลิกพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและก็กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนำร่องเปิดกิจกรรม PTT Virtual Run โดยมีผู้บริหารและพนักงานปตท.เข้าร่วมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการวิ่งสะสมระยะทางภายใต้โครงการลมหายใจเพื่อน้องนะคะคุณอรรถพลบอกว่าตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมากลุ่มปตท.ได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระภาครัฐจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 และยืนหยัดเคียงข้างสังคมไทยด้วยการจัดตั้งโครงการลมหายใจเดียวกันในปี 2564 เพื่อเสริมศักยภาพให้แก่ระบบสาธารณสุขอย่างไรก็ตามค่ะโควิด -19 ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทำให้รายได้ในหลายครัวเรือนลดลงซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้นักเรียนจำนวนมากมีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษาโดยเฉพาะในปีการศึกษา 2565 ที่กำลังจะเปิดนี้ปตท.จึงได้ประกาศเจตนารมณ์จัดตั้งโครงการลมหายใจเพื่อน้องสนับสนุนกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.โดยตั้งเป้าหมายมอบทุนการศึกษากว่า 150 ล้านบาทให้แก่เยาวชนที่ครอบครัวมีรายได้น้อยและที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโควิด -19 จำนวนกว่า 60,000 คนทั่วประเทศค่ะกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อมร่วมกันก่อนเปิดกิจกรรม PTT Virtual Run ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ที่จะได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมเดินวิ่งสะสมระยะทางโดย 10 กิโลเมตรจะมีมูลค่าเป็นทุนการศึกษาจำนวน 2,500 บาทสามารถพาน้องกลับโรงเรียนได้ 1 คนนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม PTT Virtual Run เดินวิ่งสะสมระยะทางสามารถสมัครผ่านทาง www.ลมหายใจเพื่อน้อง.com ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะพร้อมลุ้นรับของที่ระลึกจากก๊อตจิโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ